นี่ก็เป็น รอยพระพุทธบาทรอยพระบาทยาตราคือจารึก ให้สำนึกเกินกับจากกลับไหลคงจงที่ทางบรรเทาทุกข์ที่สุขใจเหตุไหนเรามัวเปิ่นไม่เดินตาม ก็มีรูปประมาณร้อยแปดชนิดนะครับก็เอาเหรียญ มา บูชาบ่อย พระบาทต่างๆเป็นรูป ที่เกี่ยวกับไก่เกี่ยวกับจักรราศี ที่เราได้เห็นนะครับอันนี้ก็รอยพระบาท สองพระบาทใหญ่ๆ ที่มีมาให้เราได้บูชาให้เราได้เห็นนะครับ นี่ก็อยู่บน เขา ของ หลวงพ่อพระบาทพระพุทธมงคลมหาราช ขนาดเท่าองค์จริงประกอบพิธีพระเดชพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชนะฮะพระบาท พระพุทธมงคลมหาราช แล้วก็มี เทพทันใจ ที่เราจำลองมาจากพม่า ที่ใครอยากไม่ถึงพม่าก็มาที่สงขลาได้ ก็อาจจะอธิษฐานให้เป็นองค์เดียวกันก็ได้ แล้วก็พระพุทธรูปใหญ่พระพุทธ มงคล มหาราชพุทธ พุทธมงคลมหาราชนะแล้วก็จะตั้งแต่งาน ไว้ได้ประทานพรให้กับเราชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ที่มาสักการะผู้ที่มาเที่ยวผู้ที่มา ศึกษา ก็ดูประวัตินะ ประวัติรอยพระบาทหินสักการะพระบาทจำลองพุทธมงคลมหาราชสองพระบาท เนื่องในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อนหาดใหญ่จะสร้างพระประจำนครหาดใหญ่ เป็นได้ทำขึ้น ก็สมัย พระคุณสมเด็จญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะได้ทำเอาไว้ นะครับก็ให้อ่านเอาเองนะอ่านเอาเองก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบๆเป็นพุทธเจดีย์เป็นพุทธรูปเป็น เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอะไรต่างๆหลายๆส่วนนะครับรอยพระบาท สามารถสักการะได้ รอยพระบาทใหญ่ถ้าองค์จริงนะ ถ้าองค์จริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ อะไรต่างๆอยู่รอบๆสถานที่นะก็มีพุทธรูปก็หลายลักษณะนะหลายลักษณะก็แล้วแต่ว่า เรา ดูจาก พุทธลักษณะตลอดทั้ง เรื่องของพระพักตร์จะบ่งบอกถึง สมัยอะไรต่างๆนะ สมัยอู่ทองน่าจะบานๆอุดมสมบูรณ์สมัยสุโขทัยจะหน้ารูปไข่ แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ก็ตอนกลางตอนต้นตอนปลาย สมัยอยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลายต้องไปศึกษากันอีกเยอะ ศึกษากันอีกเยอะนะ ว่าทำไมไม่เหมือนกันก็จากปรางต่างๆก็คือปราง รับ ข้าวมัทุปายาต ปาง อะไรต่างๆปาง ก็ค่อยไปดูพุทธลักษณะอีกรอบอันนี้ปางประทานพรนะยืนเป็นที่มั่น แล้วก็ยกพระหัตถ์ ขวาขึ้น เรียกว่าประทานพรแต่ว่าปางลีลาก็จะใกล้ๆกับเยื้องพระบาทแล้วก็ใช้นิ้วชิดชิดติดกัน อันนี้ก็มีหลายๆส่วนหลายๆอย่างก็ค่อยว่ากันค่อยดูกันอันนี้ก็นำฝากทุกท่านนะครับสักการะอธิษฐานเอาแล้วกัน ถ้ามีโอกาสก็มานักท่องเที่ยวก็ควรจะมานะครับขาดไม่ได้คือหาดใหญ่สงขลาเป็นที่น่าทอดทัศนาและก็น่าศึกษาน่า มาเที่ยวชมนะครับ